ปัญจักขันธารูปขันโธเวทนาขันโธสัญญาขันโธสังขารักขันโธวิญญาณขันโธทวาทสายตนานิจักขวายตนังรูปายตนังโสตายตนังสัทธายตนังคานายตนังคันธายตนังชิวหายตนังรสายตนังกายายตนังโพธาพายตนังมนายตนังธัมมายตนังอัฏฐารสธาตุโยจักขุธาตุรูปธาตุจักขุวิญญาณธาตุโสตธาตุสัทธธาตุโสตวิญญาณธาตุคานธาตุคันธธาตุคานวิญญาณธาตุชิวหาธาตุรสาธาตุชิวหาวิญญาณธาตุกายธาตุโพธาพธาตุกายวิญญาณธาตุมโนธาตุธัมมาธาตุมโนวิญญาณธาตุภาวินสตินทริยานิจักขุนทริยังโสตินทริยังคาดินทริยังชิวหินทริยังกายินทริยังมนินทริยังอิทธินทริยังปุริสินทริยังชีวิตินทริยังสุขินทริยังทุกขินทริยังโสมนัสสินทริยังโทมนัสสินทริยังอุเบกขินทริยังสิทธินทริยังวิริยินทริยังสตินทริยังสมาธินทริยังปัญญินทริยังอนัญญันตัญญาสามีตินทริยังอัญญินทริยังอัญญาตาวินทริยังจัตตาริอริยสัจจานิทุกขังอริยสัจจังทุกขสมุทโยอริยสัจจังทุกขนิโรโธอริยสัจจังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง